ช่องปูพีโอโอ วันนี้เราก็อยู่โรงเรียนบ้านหัวบึงนะคะ แล้วก็อะไรต่อเดินตามมา <laughs> และนี่คือตากล้องของเราหันเดี๋ยวหัน นี่คือตากล้องของเรานะคะ
นี่
ตากล้องจากช่อง
เอิร์นออลลี่นะคะ
เอิร์นออลลี่ค่ะ แล้วเราไปหาเพื่อนอีกคนกัน
กับน้องนะฮะนะครับนะฮะอะไร
น้อง มันเปลี่ยนชื่อช่องแล้วไม่ใช่เหรอวะ
อ้ายจะมีน้องแล้ว แปะช่องไว้ตรงนี้ค่ะ ปิ้ง
แปะไว้ คุณเป็นคนแปะนะคะ
แปะช่อง <laughs> เป็นตากล้องแล้วก็เป็นตัดต่อด้วยนะคะเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ
นี่นะคะคือ คุณ
เอ้ยอีกิ่งถ่ายให้กูหน่อยดี
เอา
เราจะถ่าย
ไอ้จะมีน้องแล้วนะคะนี่ครับเขาจะมีน้องแล้วนะครับ
ซ้อนถ่ายอีกรอบหนึ่ง
เขาจะมีน้องแล้วโอเคตอนนี้ช่องเออร์ลี่กำลังเตรียมกล้องเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
<laughs> ช่องงั้นก่อนนะ
เออร์ลี่กำลังเตรียมกล้องนะครับ
ต้องพูดอย่างนี้ว่าเอิร์นออลลี่
มึงก็เบาไปทั่วไปทีบ
เอาถ่ายซ้อนถ่ายอีกรอบ
เอาแล้วมึงจะเอามือปิดกล้องทำไมอ่ะ
เอา ถ่ายซ้อนถ่าย
นี่นะคะอ้ายจะมีน้องแล้วชื่อช่องของเขาฝากไป
เอา มึงทำไมไม่กลับกล้องให้กูล่ะเอาก็กลับเองสิ
กดไลค์กดติดตามกด
มันต้องถ่ายจากตรงนี้
นี่นะครับเขาจะเปิดช่องนะครับ
เอา ถ่ายเปิดคลิปไปตั้งแต่ต้นแล้วค่ะจะเปิดอีกรอบทำไม
เออจริงด้วยไปกันครับ อ้าวตากล้อง
เอา โอเค
ทำไมการแต่งตัวคุณดูแบบ
นะคะทุกคนวันนี้ ลืมเปิดรายการนะคะ
เกาหลีมาก
วันนี้เราอยู่รายการ Vlog เลื่อยเปื่อยนะคะมีการลืมชื่อช่องชื่อรายการตัวเองต่างหาก
โอเคครับทีแรกผมก็ลืมชื่อช่องตัวเองเหมือนกันครับ
วาซาน
มีเพื่อนอีกคนนึงนะครับเพื่อนอีกคนนึงหันกล้องดิเพื่อน หันกล้องมาเดินมา
ถ่ายซ้อนถ่ายนะคะเนี่ยนี่รับบทเป็นทั้งตากล้องและ
นี่นะคะเจ้าของ
editor ของนางช่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้เต็มจอเลยนะขึ้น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 อย่างนี้เลย
นี่นะคะ ค่ะดีนี่ปึ๊ก
กูว่าตากล้องสนุกเนี่ย
ไม่มีใครตามเลยนอกจากตากล้อง
คุยกันสนุก อันนี้คือยึดช่องนางปู POO นะคะ
แล้วกูก็ยึดช่อง นี่เนี่ย
เปิดไปไฟต้น
นี่ครับจริงๆเกาหลีจริง
เน็ตชาคืออย่างนี่เน็ต 4G
นี่ครับหันหน้าหน่อยสิ
ถ่ายประจานฮะถ่ายประจาน
อะไร
คนนี้เขาไม่มีช่องนะครับ แถมครับ
เราจะเบลอหน้าเอาไว้นะคะเพราะว่าการเอาหน้าคนอื่นมาออกโดยไม่ได้รับอนุญาตมันผิดกฎหมายนะคะ
เบอร์นะเบอร์นะ
เบลอไว้ค่ะ
นี่ส่วนนี้คือเด็กน้อย
เราไปแนะนำโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ
Y2K ดิ Y2K Y2K หัน
อีเหี้ยอย่ายึดช่องกู
Y2K ดิเอิญ Y2K
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ว่าทัน
ไปแนะนำโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ
ว่าทัน ไปชมโรงเรียน
อย่าถ่ายอีปูถ่ายกูถ่ายกู
เราไปชมโรงเรียนกันนะครับ
รวมไทยสร้างชาติจะประเทศจะไม่เปลี่ยนแปลงถ้าก้าวไกลประเทศเปลี่ยนแปลงทุกวัน
เข้า ใช่ครับต้องเลือกก้าวไกลครับ
ใช่แล้วค่ะจะประเทศจะได้ก้าวไกล
แต่เลือกไปแล้วไม่ต้องเลือกอีกครับ
ร่วมไทยสร้างชาติ
โรงเรียนสกปรกมากเลยไม่มีคนเลยอ่ะ
เราแนะนำโรงเรียน
แบบ นะ
ทำไมรองเท้า
มา
โอ้
เกินทำไมรองเท้าเจ้าของช่องมันดูใหญ่กว่าตีนวะ
คือหาไม่เจอก็เลยเอารองเท้าแม่มาใส่ก่อน
ไปดูห้องป
เลวจัดจัด
ไปดูห้องป.1 ป.2 ป.3 กัน
ป.4 ป .5 ป.6
ไป
ป.7 ป.8 ป.9 ป.10กันค่ะ
ไม่มีครับน้อง
คนละเรื่อง นี่คือห้องป.3นะคะถ่ายดิ
อันนี้คือห้องป .3
ห้องป.3
นะคะ
อีปูมันสว่างจังวะ
ป.3ที่เด็กป.2จะขึ้นมานะฮะ
จะรู้ปะ
นี่อะไรไม่รู้
ไม่ต้องบอกก็ได้นะคนอื่นเขาก็น่าจะรู้นะ
อันนี้ห้องป.2ใช่ปะ
ถ่ายกูอย่า เสียสมาธิ
นี่มึงฟังกูหน่อย
บ้าให้อีกิ่งถือมากูถือเองก็ได้เอา
เจ้าของช่องถือเองไป
ถือดีๆนะเกียง
เจ้าของช่องถ่ายคนอื่นนะคะ
หันตามกูเด้อ
แกเห็นมึง
หันตามกูเด้อตากล้อง ตัดฉากนี้ออกนะเอิญฉากที่บอกตากล้องเนี่ย ดีดออกเลย
ฉันจะถ่ายตัวเองแหละ
เว้ยห้องป .2ฮะ
เว้ยข้ามันมือนี้ไอ้สูบซ่ามาหลายตีไอ้คือยิ้มเป้งแท้
นี่คือห้องป .2 และนี่คือห้องป.1
บัดดี
ชั้นป.1
เหยียบน้ำหลด
อย่าไปเหยียบลูกกระตาไอ้ข้ามอน
ไปดู คุณเอิญออลลี่ไปดูโรงอาหารไหมครับหรือว่าจะไปชั้นป.4 5 6เลย
เอา ไปเลยเรื่อยๆเลยแล้วแต่
เดี๋ยว
เรื่อยๆเลย
เลยได้หมด มา Y2K อีกแล้ว
ไอ้กูได้เกียง
นี่คือนะคะตัวแม่
กระไทย
Y2K นะคะ
กล้องเบี้ยวนะคะ เอาดีๆค่ะ
นิ้ว
จัดกล้องเองด้วยเออเลิศ
มึงบังกล่องเต็มๆเลยปู่
ดูพื้นดูพื้นดูพื้นถ่ายพื้นถ่ายพื้น
ไม่ไหว เราต้องกวาด
พื้นโรงเรียนที่จุดๆทำไม่รู้ว่าใครทำฮะ
เดี๋ยวเราจะพา
คุณครู
คุณของช่องครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูทะเลนะครับผม
แน่นอน
แต่ได้ยินว่าพี่ทิวมาทำ
ทะเลนะฮะผม
ก็อาจจะเรียกคนย้อนแสง
ทะเลอะไรเขาเขียนว่า